สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วเนาะมื้อนี้ก็มากดลีกครับเหมือนเดิมเหมือนเคยครับตอนนี้แต้มเฮาก็ขึ้น สองพัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้เฮาก็มาพร้อมกับอาวุธบูมแมลงนะครับก็ได้สังเวยอาวุธไปสี่ชิ้นนะครับเอาอาวุธสี่ชิ้นไปย่อยเนาะครับเห็นเขาพากันติดกูรูตีนักดีนะครับเอ้าหมู่เฮาหายตัวแล้วครับน่าจะเน็ตหลุดมั้งครับไปอาดลาดทิมปลากันจ้อยบาดนี้เฮาเว้าฮอดตรงไหนล่ะอ๋อเห็นเขาอันนั้นเล่นบูมแมลงแล้วติดกูรูตีนักดีมาครับตัวผมก็บ่ติดครับผมเหมือนเดิมบ่ได้ไปนำอาวุธแล้วล่ะครับไปนำตัวละครครับผมขนาดผมใส่การ์ดเอ่อเพิ่ม critical นะครับ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เหมือนเดิมครับหายจ้อมมิดจัดเหมือนเดิมครับมาครับผม turn แรกครับ turn แรกถึงหมู่เฮาจะหนีปลาเฮาแล้วเฮาก็สู้คือเก่าครับก็จะบ่ได้บังเอาชนะนะครับแค่อยากได้ quest น็อกในสนามประลองนะครับเป็น quest กิลเฮานี่ล่ะเบิ่งจากชื่อฝั่งตรงข้ามแล้วก็น่าจะมานำกันพร้อมนะครับเว้าไปแล้วคลิปนี้ก็จักสิได้ลงยามใดเนาะถ้าถึกช่วงปีใหม่พอดีก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านำเด้อครับผมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับบ่ได้ขอหยังหลายแล้วครับสุขภาพคือสิ่งที่ดีที่สุดครับผมในยุคสมัยตอนนี้เนาะโรคภัยไข้เจ็บเริ่มหลายขึ้นแต่โรคนึงคนทุกคนก็บ่อยากเป็นนะครับก็คือโรคซับจางเนาะผมก็ขอให้ทุกคนนะครับร่ำๆรวยๆนะครับหาเงินเก่งๆหาเงินมั่นๆเนาะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงปีใหม่คนก็คิดฮอดบ้านก็พากันขี่รถกลับบ้านนะครับก็ขอให้พากันเดินทางปลอดภัยนะครับผมส่วนผู้ใดที่ลางานบ่ได้นะครับก็ส่งแต่ความคิดฮอดกลับบ้านก็ได้ครับผมแต่ผมก็นับถือหัวใจคนที่ขับรถกลับนะครับก็ว่าบ่ได้เนาะครับเพราะว่าปีนึงก็ได้หยุดยาวๆเที่ยเดียวเนาะก็คิดฮอดบ้านเป็นธรรมดาก็พากันขับรถมานะครับถนนมิตรภาพเฮาเนาะก็สมชื่ออยู่ครับผมมิตรภาพเต็มถนนเลยครับกว่าจะฮอดบ้านเฮาเนาะครับจากใช้เวลา แปดถึงเก้า ชั่วโมงนะครับจากกรุงเทพมาแถวอีสานแถวอุดรขอนแก่นนะครับก็ต้องได้บวกเวลาเพิ่มไปเนาะเพราะว่ารถมันติดทุกคนก็อยากกลับบ้านคือกันถ้าในอนาคตนะครับถ้ามีรถไฟฟ้าความเร็วสูงก็คือสิดีเนาะครับเฮาก็จะใช้เวลาเดินทางบ่โดนล่าสุดก็ได้ยินข่าวมาว่ามอเตอร์เวย์แถวลำตะคองสีคิ้วนะครับก็เสร็จแล้วก็น่าจะเปิดให้ใช้แล้วล่ะมั้งครับบ่รู้ว่าจะระบายรถได้หลายปานใดเนาะครับผู้ใดขับรถขับลาเหนื่อยล้าง่วงก็จอดพักครับผมฮอดช้าดีกว่าบ่ฮอดนะครับ มาครับผมตัดเข้ามาในเกมครับบาดนี้จากที่เฮาฟอยมาโดนแล้วผมก็คิดว่าผมจะเล็งตัวนานะครับเพราะว่าได้ยิงเพิ่นแล้วเนาะ เบิ่งแล้วผมก็บ่น่าจะรอดนะครับตั้งป้อมสองคนละผมก็บ่อยากเล่นเทิร์นเบิลปานใดนะครับเพราะว่าเราจะเสียเปรียบเนาะถ้าซั่นผมจะยัดตัวหน้าไปเลยเพราะว่าจั่งใดก่อเราก็เหลืออยู่ดอก หนีหลุมออกนะครับ บางทีผมก็บ่เข้าใจระบบนะครับ ว่าหนีหลุมมันส่งผลใน turn ต่อไปหรือว่า turn นี้นะครับ แต่บางเทื่อก็ส่งผลใน turn นี้นะครับ บางทีคือหนีหลุมก็ถึกก็สามารถขุดได้เลย แต่บางทีก็ต้องท่า turn ต่อไป หรือว่าข้อมูลเราตกหล่นไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกลับไปอ่านเงื่อนไขใหม่อยู่ครับผม จากที่สังเกตเล่นแล้วสไตล์การเล่นคือกันเป๊ะเลยเหมือนคัดกันมานะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนคนเดียวเล่นนะครับผม ไปครับบ่มีหยังจะเสียแล้วใส่กอแล้วก็ยัดเต็มไปเลยครับ เฮ้ยกดผิด เพราะว่าเพิ่นน่าจะขุดได้แล้วนะครับ ตัวหน้าถ้าเรากดบวกหนึ่งก็น่าจะถึกเต็มๆสองนัดนะครับถ้ากดบวกสองผมย้านอีกนัดหนึ่งบ่ถึกอยู่ เอ้าโจมตีต่อเนื่องมาออกยามนี้พร้อม อีกนัดหนึ่งบ่ถึกอีหลีครับ <laughs> โจมตีต่อเนื่องก็บ่ถึกนำ เบิ่งทรงแล้ว quest เราก็บ่น่าจะได้นะครับ ผมน่าจะไปเฝ้าพระอินทร์ใน turn นี่ล่ะ เอ้า เพิ่นพลาดนะครับ แต่ก็บ่มุมตัวบนนะครับผม อืม ดีนะครับที่เราตกลงมา ถ้าเราบ่ตกก็ถูกไก่ตอดตายแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ ถือว่ายื้อชีวิตได้นิดนึงนะครับ ถ้าเราจะยื้อจนกว่าจะได้ ultimate รอบใหม่ก็น่าจะบ่ถึงนะครับ เลือดน้อยเราก็น่าจะรอแต่เพิ่นพลาดล่ะครับ แต่เบิ่งแล้วก็น่าจะยากอยู่เนาะครับ เพราะว่า skill ไก่ล็อกเป้าเพิ่นน่าจะ cooldown เสร็จละ บ่แม่นผมเว้าตั๋วเด้อครับ critical นี่ ท่านผู้ฟังตั้งแต่เบิ่งมานี่เห็นผมติด critical ไปครับ ถ้าติดกูรูติดฮักจักดอกสองดอกนะครับ ผมว่าตัวหน้าก็น่าจะไปเฝ้าพระอินทร์แล้วเนาะ แต่อันนี้มิดจัดครับผม แต่ขนาดคีเพียวนะครับ คีธรรมดาบ่แม่นกูรูตีนักก็ยังบ่ติดเลยครับบ่แม่นเราสิได้กลับไปเล่นตุกๆบ่ครับ ผมคิดว่าตุกๆติด critical ดีกว่านี้อยู่เนาะครับ เรียบร้อยครับผม ตานี้ก็ถือว่าเขามาวอร์มครับ ไปเกมต่อไปกันเลยครับ อื้อหือ ด้านแบบนี้ ถ้าเป็นด้านแบบนี้ผมบ่เคยเกิดอยู่ฝั่งขวาจักเที่ยเลยครับ ส่วนมากนะครับร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้ จะเกิดอยู่ฝั่งซ้ายตลอดเลย ถ้าเป็นด้านแบบนี้ มาลุ้นกันครับว่าเราจะได้ไปเฝ้าพระอินทร์ก่อนหมู่บ่ มับมับ มับมับมับ อืม เกือบนะครับหมู่เราต้องแซ่นะครับ เอ้าหมู่เราบินไปขุดเลยครับผม แต่ก็เหมือนสร้างโจทย์ให้หมู่เพิ่นฝั่งตรงข้ามนะครับ ว่าจะเลือกขารถถังหรือว่าขาเรานะครับ เอาหมู่เพิ่นจะเลือกขารถถังหรือว่าจะขาเรานะครับ ถ้าเลือกขารถถังนี่ก็ผมก็น่าจะรอดนะครับ เอ้า เพิ่นเลือกฆ่าผมครับผม เอาบ่ถืกพร้อม ปรับองศาบ่นี่ จังหวะนี้กูสามโกต้องมาแล้วล่ะ
นะโม
โอ้ เหลือนิดเดียวครับผม บ่เสียแฮงที่เฮานับถือนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็เป็นเฮาโต้กลับแล้วนะครับ ผมก็จะบินไปหาตัวหลังครับผม หมู่เฮาก็น่าจะขุดตัวหน้าตาย ถ้าหมู่เฮาขุดตัวหน้าตาย เกมนี้เฮาก็น่าจะชนะครับ เอฟ ซี ครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆนะครับ บ่ได้พิมพ์นะครับผม ก็ถือโอกาสขอบคุณในนี้ก็ได้ครับผม เพราะว่าถ้าพิมพ์แล้วมันก็จะบังหน้าจอเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ผมก็ได้ตั้งค่าขอความเร็วไว้นะครับ ว่าขอบคุณเนาะ เดี๋ยวกดขอบคุณเพิ่นก่อนครับผมแป๊บนึง ขออภัยนำครับ เรียบร้อยครับ หมู่เฮาได้ซื้อตั๋วส่งหมู่เพิ่นไปเฝ้าพระอินทร์แล้วคนแรก ต่อไปก็เป็นตากระตากนะครับ เฮาก็จะแซ่เพื่อความมั่นใจก่อนนะครับ เทิร์นต่อไปเฮาค่อยหาตำแหน่งที่เฮามั่นใจแล้วค่อยจังขุดนะครับ ดูพี่ทุกคลิป โอ้ ขอบคุณหลายๆนะครับ ได้เห็นคำแบบนี้แล้วมันแบบมีกำลังใจขึ้นมาหลายนะครับผม เกมนี้ก็ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนำนะครับผม แล้วก็ขอแต้มไปพร้อมนะครับผม ไป ไว้เจอกันเกมหน้าครับ ไปเกมต่อไปกันเลยครับ เบิ่งจากลักษณะแล้วเกมนี้น่าจะยืดเยื้อนะครับ เพราะว่าขุดบ่ได้พร้อมเนาะ ก็วัดที่การอ่านเทิร์นแล้วก็การสร้าง damage นะครับ แต่ที่สำคัญคือกูรูตินักครับผม ผู้ใดติดกูรูตินักดีนะครับ มีโอกาสชนะสูงครับผมเกมนี้ เอ้า หมู่เฮาน่าจะเดินพลาดนะครับ ขยับมาอยู่ใกล้กัน บ่ดีปานใดนะครับ เพราะว่าไก่มันจะตอดถึกสองตัวเนาะ หมู่เฮาน่าจะบ่ได้คำนึงถึงตรงนั้น เทิร์นแรกของเฮานะครับ ตัวหน้าเพิ่นยิงถึกเฮาแล้วเนาะ แต่ตัวหลังเพิ่นน่าจะยิงยากจักหน่อย ระยะประมาณยี่สิบขึ้นเลย เทิร์นนี้ผมก็จะแช่ตัวหน้าไว้นะครับ เทิร์นต่อไปผมค่อยจังจะบินไปอยู่ตรงกลางนะครับ ผมคิดว่าจะไปรับ damage ให้หมู่เฮ็ด damage เนาะ เบิ่งทรงแล้วหมู่เฮาก็น่าจะพลังโจมตีหลายกว่าเฮาเนาะ เพราะว่าเพิ่น วี ไอ พี หกพุ่น ถ้าเทิร์นเมื่อกี้นี้หมู่เฮาแช่ตัวหน้าให้ก็เฮาก็จะได้บินแบบบ่ต้องใส่เกราะนะครับ แต่เทิร์นต่อไปหมอนั่นเพิ่นออกจากน้ำแข็ง เฮาต้องใส่เกราะครับ บ่ซั้นเฮาเจ็บแน่นอนครับผม ต้องจำใจเสียเกราะแลกไปครับ เพราะว่าหมู่เฮาเบิ่งท่าทีแล้วบ่น่าจะขยับไปข้างหน้าเลย ถูก damage สองคนผมมองว่าจั่งใดก็บ่คุ้มนะครับ แต่เบิ่งทรงแล้วตัวซ้ายสุดก็น่าจะแช่เฮานะครับ เพื่อลบเกราะเนาะ หวังว่าหมู่เฮาจะช่วยเฮาเนาะครับ เทิร์นนี้หมู่เฮายัดเต็มนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าผมถึกแช่น้ำแข็งเทิร์นต่อไป ผมคิดว่าหมู่เฮาก็น่าจะบ่ซอยนะครับ เพราะว่ามันเสียเทิร์นเกาะเพิ่นเนาะครับ เพิ่นก็น่าจะยัดเต็ม max ต่อล่ะครับ ถ้าบ่ถึกแช่ก่อน ถึกแช่สองบ่นี่ เพิ่นเลือกที่จะตั้งป้อมนะครับ เรียบร้อยครับผม หมอนี่แช่อีหลี เบิ่งจากวิธีแล้วก็น่าจะแช่ผมนี่ล่ะ เพราะว่าเทิร์นต่อไปเป็นเทิร์นของผมเนาะ ได้เทิร์นเบิ้ลในน้ำแข็ง หมู่เฮายัดเต็มนะครับ เอาหมู่เฮาได้กูรูตีนักเม็ดแรกแล้วครับผม เฮาได้เทิร์นเบิ้ลในน้ำแข็งก็จริงนะครับ แต่ไอเทมบ่ได้ cooldown นะครับผม เหมือนแช่ไอเทมเข้าไปในตัวนำเนาะ ตัวตั้งป้อมตัวนี้เพิ่นได้ ultimate แล้วเนาะครับ อันตรายครับผม แช่ไปก่อน ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าหมู่เพิ่นจะซอยถึกบ่เนาะ ถ้าหมู่เพิ่นซอยถึก damage ผมก็น่าจะรับเต็มๆครับ เพราะว่าบ่มีเกราะ เกราะเฮาก็ติด cooldown อยู่เนาะ เกมนี้ผมคิดว่าเฮาเดินเกมผิดตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ที่ผมเลือกที่จะบินมา เมื่อกี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับเฮานิดนึงนะครับ ที่เพิ่นซอยผ่านนะครับผม เบิ่งจากการเลื่อนของหน้าจอแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็คิดว่าน่าจะเป็น turn ของตัวที่เฮาแช่น้ำแข็งไปเนาะ ตอนนี้ผมคิดว่าผมเสียเปรียบ turn นะครับ ผมก็เลยว่าจะยิงธรรมดาไปก่อนนะครับ ในความรู้สึกผมอันนี้คือความรู้สึกนะครับ คิดว่าน่าจะได้ turn เบิ้ลต่อจากหมู่เฮานี่แหละครับ เทิร์นนี้ผมอยากให้หมู่เฮาแซ่เพราะว่าถ้าสร้าง damage กับเพิ่นนี่เพิ่นได้ ultimate แน่นอนครับผม แล้ว ultimate เพิ่นที่ตั้งป้อมนะครับ ระดับ วี ไอ พี เก้าถึงผมจะใส่เกราะผมว่าน่าจะบ่รอดครับผมบ่มีทางเลือกนะครับ จั่งใดเราก็ต้องใส่เกราะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเพิ่นได้ ultimate ทั้งสองคนเลย แล้วก็ยัดเต็มไปเลยครับ ขอให้มีกูรูตีนักจักดอกสองดอกก็ยังดีนะครับ ทิม damage ไว้ให้หมู่เนาะ ผมคิดว่า turn ต่อไปฝั่งนั้นเพิ่นก็จะเล่น turn เบิ้ลคือกันนะครับ ที่แน่ๆต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งถูกแซ่แน่นอนล่ะ เพราะว่าเราใส่เกราะทั้งสองคนเลย เรียบร้อยครับผม เพิ่นอาจจะแซ่หมู่เฮาแล้วก็รุมเฮานะครับ แซ่สองสยองขวัญบ่ อ๋อ เพิ่นเลือกที่จะเพิ่มเลือดนะครับ ถ้าเพิ่นเพิ่มเลือดแบบนี้ turn ต่อไปเตรียมตัวรับแรงกระแทกได้เลยครับ เพิ่นน่าจะ ultimate ใส่เฮานะครับ turn ต่อไป หมอนี่เพิ่นก็ใส่ turn เบิ้ลครบแล้วเนาะครับ เพราะว่าเพิ่นแซ่หมู่เฮาแล้วก็ได้เพิ่มเลือดอีก มาลุ้นกันครับ ถ้าผมบ่ตายผมน่าจะได้สวนคืนอยู่นะครับ เรียบร้อยครับผม ถ้าติดกูรูตีนักแบบนี้ ผมบ่น่ารอดครับ ถ้าบ่ติดกูรูตีนักผมน่าจะรับไหวอยู่นะครับ บัม แปดพันเก้าครับผม เม็ดละ สามพันเอ็ด สามดอกก็น่าจะ เก้าพัน กว่า เลือดผม หมื่นสองพัน รับไหวครับผมเมื่อกี้นี้ ถ้าบ่ติดกูรูตีนักเนาะ ตามที่ผมบอกแล้วครับ ผู้ใดติดกูรูตีนักเกมนี้ก็ได้เปรียบครับผม ไปครับ เก็บวิญญาณซอยหมู่นะครับผม แต่มึงเราหมู่เฮาก็น่าจะเล่นยากเนาะครับ เพราะว่าเกาะหมู่เฮาเบิดแล้ว เฮาก็น่าจะได้เก็บวิญญาณไว้ถ้าเพิ่มแต่ power นะครับ คงบ่ได้เก็บวิญญาณไว้เพื่อถ้าล่างเนาะ เทิร์นนี้หมู่เฮาต้องยัดตัวไก่ให้ตายแล้วล่ะครับ เขาจังจะเล่นง่ายเนาะ อืม หมู่เฮาเลือกที่จะเพิ่มเลือดครับผม เทิร์นนี้ถ้าหมู่เฮานะครับยัดตัวไก่ตายนะครับ ถ้าตัวหน้ายัดหมู่เฮาบ่ตายนี่แล้วหมู่เฮาจะได้ ultimate อีกรอบนึงเนาะ ดีบ่ดีมีโอกาสพลิกไฟครับผมเมื่อกี้นี้ เพราะว่าตัวหน้ากอเพิ่นก็เบิดแล้ว แต่ก็ว่าบ่ได้ครับผม ถ้าหมู่เฮายัดตัวไก่บ่ตายก็มีค่าส่ำเก่าเนาะ แต่ถ้าพูดถึงความน่าจะเป็นเมื่อกี้ผมว่ามีโอกาสลุ้นเนาะครับ เพราะว่าจั่งใดกอหมู่เฮาก็บ่มีแล้วนะครับ น่าจะเถียงยากอยู่ แต่ก็ว่าบ่ได้อีกแล้วครับ เพราะว่าเฮาอยู่นอกเกมนะครับ เฮาอ่านเกมได้เบิด เพิ่นอยู่ในเกมเวลาเล่นน้อยครับผม เวลาคิดน้อย ก็ต้องยอมรับในการตัดสินใจเพิ่นเนาะ ถ้าเพิ่นบินมาแบบนี้ถูกบวกสองคูณสามตายแน่นอนครับ เพราะว่าตัวที่ตั้งป้อมเมื่อกี้นี้เพิ่นใส่เกราะนะครับ ถึงเพิ่นจะยิงถืกเจ้าของ damage ก็บ่น่าจะเข้าหลายเนาะ อื้อหือ เก้าดอกเต็มๆครับผม ขีสามพันกว่าครับ อื้อหือ บ่น่ารอดครับผม จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เกมนี้ก็ได้มันอยู่เนาะ ไปเกมต่อไปกันเลยครับ เอากดเจอคนเก่าตามเมื่อกี้ครับ เกมนี้เราจะได้ล้างแค้นบ่นี่ เอ้า เวลสี่สิบแปดมาได้จังใดวะนะ จากที่เรียนมาหลายมือนะครับ เพิ่งเห็นครับผมเกมแรกเลย เวลสี่สิบแปด เดี๋ยวจบเกมลองเบิ่งนะครับว่าแต้มเพิ่นเท่าใด แต่เบิ่งเราก็น่าจะ สองพัน นะครับ เพราะว่าทุกมือก็กดเจอได้ สองพัน ถ้าเวลสี่สิบแปด แต้ม สองพัน นี่ถือว่าขยันเล่นมากเลยครับ ยอมรับเลย แต่ถ้าเล่นแบบขุดแบบนี้ผมบอกไว้เลยว่า สองพัน แน่นอนครับ ถึงเฮาจะ damage น้อยนะครับ ถ้าเฮาเล่นสายขุดจังซี้นี่มีโอกาสชนะเหมือนเดิมครับผม ผมก็ไต่เต้ามาได้ก็ย้อนขุดนะครับ น้อยนะครับที่จะปิด damage โดยการขาเนาะ ถ้าบ่จับคู่ได้คนที่พลังโจมตีหลายๆเนาะครับ เวลาผมเจอคนที่ วี ไอ พี หลายๆ หรืออาวุธบวกสิบห้านะครับ ส่วนมากผมจะเน้นขุดอย่างเดียวครับ เฮายิงสุดท้ายหมู่นะครับ เป็น turn แรกของเฮาพร้อม ทุกคนใส่ turn เปลืองกันเบิดเลย ผมยิงธรรมดาไปได้เล่น turn เบิ้ลแน่นอนครับผม turn ต่อไปผมก็จะแซ่ซอยหมู่นะครับ เพราะว่า turn ที่ต่อจากเฮาจะเป็น turn เอ่อตัวที่อยู่ใกล้หมู่เฮานะครับ เพราะว่าเพิ่นใส่ turn เปลืองน้อยกว่าหมู่เฮาเนาะ เฮาก็แซ่เพื่อให้หมู่เฮาขุดต่อเลยครับ เพราะว่า damage หมู่เฮาแรงอยู่แล้ว เอ้าหมู่เฮาคือเลือกกดแบบนี้ เอ้าเบิ่งจากกดอีโมจิแบบนี้น่าจะกดผิดนะครับ ถึงจะกดผิดก็เจ็บคือเก่านะครับ สกิลไก่แดงต่อทีละห้าร้อยครับผม หาดอกก็สองพันห้าแล้วครับผม เบิ่งจากการคลานลงมาแบบนี้ก็น่าจะมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนนะครับ เอ้า ถือว่าเพิ่นพลาดนะครับที่บ่ใส่เกราะ แต่ก็คือว่าล่ะครับ ถ้าเพิ่นใส่เกราะดีบ่ดีเพิ่นบ่ได้ยิงอีกรอบเนาะ เราก็ต้องฟ้าวจัดการเพิ่นครับ บ่ซั้นเพิ่นจะขุดหมู่เรานะครับ เรียบร้อยครับ กูรูตีนัก เอ้า มาออกเบิ่นพร้อม ฮะ ติดกูรูตีนักสองรอบแบบนี้คือบ่เป็นโชคระเบิดครับ บางทีเราก็เข้าใจตัวเกมยากนะครับผม ช่างมันครับ ถือว่าเราจำผิดละมั้งครับ หรือว่ามันเฉพาะบวกสองแค่นั้นเหรอ บ่น่านะ ตอนนั้นผมก็ยิงบวกหนึ่งนี่ล่ะก็เป็นโชคระเบิดนะ เอ้า หมู่เราบ่เล่นแล้วครับ หมู่เรามั่นใจเราแล้ว หมู่เราว่าโอ๊ยจั่งใดก็ชนะว่าซั้น ก็ปล่อยให้เราเล่นเลย เทื่อนี้ผมก็จะยิงธรรมดาไปนะครับ ถ้าหมอนั่นเพิ่นขุดหมู่เรานะครับ เพิ่นเห็นว่าหมู่เราบ่เล่น ผมก็จะบินไปขุดเพิ่นในเทิร์นต่อไปเนาะ ไปแล้วครับผม น่าจะหลับคาหน้าจอมั้งนี่ ไปเฝ้าพระอินทร์ของแท้เลยครับหมู่เรา ฝันได้จักตื่นแล้วบุน่ะ แต่ก็เป็นไปตามแผนเรานะครับ หมอนี่ใส่เทิร์นเปลืองอีหลี ผมก็จะบินไปเพื่อที่จะขุดเพิ่นนะครับ เราก็จะบินไปอยู่บนหัวเพิ่นจักหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่เทิร์นเปลืองแล้วเพิ่นก็น่าจะเล่นเทิร์นเบิ้ลคือกัน เทื่อเพิ่นขุดสวนเราขึ้นมานี่แพ้ได้เลยครับ เพราะว่าหมู่เราก็บ่น่าจะเล่นแล้วเนาะ โอเคครับผม ขุดไปเลย ท่องไว้ในใจครับผม มิมมิม อืม โจมตีต่อเนื่องขึ้นจั่งซี้บ่น่าจะรอดนะครับ มิมมิม มิมมิม เรียบร้อยครับผม ไปเกมต่อไปกันเลยครับ อือหือ เบิ่งจาก วี ไอ พี ฝั่งนั้นนะครับ สิ่งที่เข้ามาในหัวครั้งแรกก็คือต้องขุดอย่างเดียวครับผม อาวุธฝั่งนั้นก็เป็นสามล้อทั้งสองคนเลยเนาะ ถ้าเพิ่นทั้งสองคนกดบวกสองบวกสองนี่บ่คนใดคนหนึ่งตายชัวร์ๆเลยครับ ถ้าบ่ติดหนีหลุม ที่แน่ๆถ้าเฮ็ดผมนี่ก็คือตายแน่นอนครับ เพราะว่าผมบ่มีหนีหลุม ยังดีนะครับที่อีกคนหนึ่งเพิ่นเล่นมุมสูงบ่ได้นะครับ เพิ่นเลยต้องคลานหามุมเล่นเนาะ โอเคครับผมยิงสุดท้ายหมู่นะครับก็ขออนุญาตกดบวกสองนะครับตามสเต็ปเฮาเนาะแต่บางที่นะครับก็ยังมีคนหลงกลเฮานะครับที่จะบินมาเพื่อจะมาขุดเฮานะครับคิดว่าเฮาใส่บวกสองเป็น turn เปลืองเนาะแต่ตามจริงถ้าคนยิงสุดท้ายแล้วนี่บ่นับว่าเป็น turn เปลืองนะครับแต่ถ้าคนที่ยิงคนแรกนะครับเรากดบวกสองคนที่ยิงสุดท้ายหมู่ถ้ายิงธรรมดาไปนะครับก็จะได้เล่น turn เบิ้ลเนาะ หมู่เฮาใส่ turn เปลืองนะครับถ้าตัวนาบินมาเพื่อที่จะขุดนี่เพิ่นต้องบินมาอยู่ตำแหน่งของหมู่เฮาเลยนะครับเพราะว่าถ้าเฮาจะแซ่เฮาก็แซ่ยากนะครับเพราะว่าถ้าแซ่สองจังได๋ตัวนาก็ต้องออกจากน้ำแข็งก่อนหมู่เฮานะครับเพราะว่าหมู่เฮาใส่ turn เปลือง อ้าวเพิ่นคือบินมาตรงนี้ล่ะเพิ่นบินพลาดหรือว่าเพิ่นจะบินจงใจมาบินมาขุดเฮาเนี่ยเบิ่งจากคำว่าเอาแล้วเพิ่นน่าจะบินมาขุดเฮานะครับเพิ่นติดกับเฮาอยู่ครับผมไปครับมิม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  มิมมิม มิมมิมอืมแต่ติดโจมตีต่อเนื่องนี่คือจะไปฟอพระอินทร์คนแรกแล้วเนาะครับ เพิ่นมีหามขุดบ่เรียบร้อยครับผมเบิดสิทธิ์นึกว่าเพิ่นบ่ได้เอาหามขุดมานำนะครับ เทื่อนี้หมู่เฮาต้องแซ่บ่แม่นครับผมต้องแซ่ คือเป็นเสียวหลังบาบๆบอกบ่ถึกนะครับ ถืกเฮาบ่นี่ โห
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
สุดยอดเลยครับ ผมบ่มั่นใจว่า turn ต่อไปจะเป็น turn ไผนะครับหมู่เฮาแซ่แต่ตัวนั้นเพิ่นบินมานะครับถ้า turn ต่อไปเป็นของ บี แคท นี่หมู่เฮาถูกขุดตายแน่นอนครับจังใดเฮาก็ต้องแซ่เอาความชัวร์ไปก่อนนะครับเอาเอาเอามุมบ่พอครับผมงานเข้าแล้วครับแต่ก็น่าจะถูกแซ่สองอยู่เนาะครับผมตั้งใจว่าจะแซ่เพิ่นผู้เดียว ไปครับขุดเพิ่นตายอย่างน้อยก็ตายตัวนึงเอ้า
เล่นอะไรเข้ามาไงโต๊ด
ลืมสังเกตว่าเพิ่นยังมีอันห้ามขุดอยู่อืมหมู่เฮาหากแตกเลยครับฝ่าวโพดนะครับย่านแต่บ่ได้ฆ่าโชว์โง่ไปหนึ่งทีครับผมเอ้าแล้วแทนที่ผมจะสร้าง damage กับเพิ่นไปเลยนะครับ
เล่นไม่รู้เรื่อง เล่นไม่รู้เรื่อง
เออแดกเลยครับผมบัดนี้ช็อตไปเลยหมู่เฮาตายบ่แล้วนี่ยังดีนะครับที่มุมเพิ่นเปลี่ยนเนาะ อือหือเพิ่นมีล็อกเป้าพร้อม ตายบ่แล้วเนี่ยบ่น่ารอดนะครับ เอ้าเพิ่นตายนำบ่เพิ่นบ่ตายนะครับ <laughs> ถึงกับโชว์หนีหลุมเวลหกเลยครับแต่หมู่เฮาก็น่าจะจัดการได้นะครับ โอเคครับผม มีห้ามขูดพอดีอยู่ น่าจะได้เล่น turn เบิ้ลนำอีกนะครับ ช็อตเมื่อกี้ผมก็เล่นพลาดมากเลยครับ เกือบเฮ็ดให้หมู่ลำบากไปนำเนาะ ยังดีที่หมู่เราแก้สถานการณ์กลับมาได้นะครับ บ่ซั้นนี่โอ้ผมนี่รู้สึกผิดเลยครับผม ทั้งไปแซ่หมู่เราพร้อม เทิงฟ้าวเล่นขุดตัวนั้นบ่ตายอีก ดีนะครับที่ บี แคท เพิ่นยิงแล้วมุมเพิ่นเปลี่ยนนะครับ หมู่เราก็เลยบ่ตายใน turn นั้นเนาะ ถ้าหมู่เราตายใน turn นั้นเราก็น่าจะแพ้ไปแล้ว ต่อจากนี้ก็ชิงไหวชิงพริบกันนะครับ ผู้ใดอ่าน turn ดีก็ได้เปรียบเนาะ เบิ่งแล้ว damage ก็น่าจะส่ำๆกันนะครับ ตอนนี้หมู่เราก็มีโอกาสได้เฮ็ด damage ก่อนนะครับ ได้ขุดเล่นก่อนเนาะ โอ้เจ็บเติบอยู่เด้อครับ ครึ่งหลอดอยู่ แซ่แล้วก็จะเล่น turn เบิ้ลนะครับ แต่ผมว่าเพิ่นควรที่จะบินก่อนแล้วค่อยจั่งมาแซ่เนาะ อ๋อบ่ได้นะครับ เพราะว่าเพิ่นบินมาแล้วหมู่เราแซ่ตอนนั้นเนาะ ก็เลยยังติด cooldown อยู่ อืม ยังดีนะครับ ที่เพิ่นได้สาม turn เลย เพิ่นถึงกับแซ่อีก turn หนึ่งเลยเว้ย ถ้าเป็นแบบนี้ turn หมู่เราสะสมเนาะ โอ้บ่ถือพร้อม เริ่มมีการแซวกันแล้วครับ ผลิตน้ำแข็งว่าซั่นเพิ่นว่า ถ้าเป็นแบบนี้หมู่เราบินไปนี่ได้ขุดอีกเด้อครับนี่ แล้วที่สำคัญคือฝั่งนั้นเพิ่นบ่ได้ใส่เกราะนะครับ ถ้าเล่นตามสูตรหมู่เราก็จะบินไปตรง บี แคท นะครับ แล้วก็จะใส่คูณสองบวกสาม แล้วก็โล่ แล้วก็ห้ามขุดนะครับ ตามสูตรนะครับผม เจ็บนะครับเฮ็ดแบบนี้ หมู่เราก็บ่ได้ถืก damage หลายนำเนาะ อืม เพิ่นใส่แซ่จักอันแล้วฮึ เราก็กดล่างไว้ท่าเลยครับผม ถึงจะต่อไปจะบ่แม่น turn หมู่เราก็อย่านะ เกราะชิ้นสุดท้ายเพิ่นเบิดแล้วครับ บี แคท ของหมู่เราก็น่าจะเบิดมั้งครับ แม่นบ่ โถม damage นะครับช็อตนี้เพราะว่าเรามีเกราะอยู่ อืม เสียดายแทนหมู่เรานะครับ ถ้า turn นี้โถมไปเลยนี่มีโอกาส เพราะว่าจั่งใดฝั่งนั้นเพิ่นก็มีล่างแน่นอนล่ะครับถ้าแซ่เบิ่งจากทรงแล้วเกราะหมู่เราน่าจะเบิดแล้วนะครับ ต่อไปนี้ก็เปิดหน้ายัดกำปั้นใส่กันแล้วครับผมบัดนี้ ผู้ใดแม่นก่อนได้เปรียบครับ เบิ่งจากรูปเกมแล้วหมู่เราแม่นกว่านะครับ ผมว่าตานี้เราน่าจะมีหวังอยู่ เอ้า เพิ่นใส่ turn เปลืองนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ turn ต่อไปหมู่เฮาก็น่าจะเล่น turn เบิ้ลนะครับแล้วค่อยจั่งจะโถม ulti ใส่ทีหลังเนาะ เอ้า เราบ่ได้เสือดาวตีเร็ว turn นี้นะครับ ยามให้ออกบ่ออก ยามบ่ให้ออกออกดีดี <laughs> เอ้า เบิ่งแล้วหมู่เฮายังบ่เข็ดนะครับ ผมว่าเพิ่นมีร่างแน่นอนล่ะ จังหวะนี้ นั่น ร่างจังหวะสุดท้ายตลอดเลย เสร็จบักกองดองบ่ล่ะหมู่เฮาบาดนี้ ถ้าเพิ่นโถม ulti มา ดึกมาแล้วครับ เป็นจั่งใด อ้าว ดึกพลาดนะครับ ถ้าเพิ่นบ่พลาดช็อตนี้ผมว่าหมู่เฮาก็น่าจะไปเฝ้าพระอินทร์นะ ไปเฮาได้เวลาดึกขึ้นใส่ล็อกเป้าไปเลย ยัดเต็มที่ ดาริน ดึก เกมนี้ก็เกือบบ่รอดนะครับ เป็นเพราะผมคนเดียวเลยช็อตนั้น ยังดีนะครับที่หมู่เฮาแก้ไขสถานการณ์มาได้จนฮอดตอนนี้เนาะ บัมเรียบร้อยครับผม เกมนี้หมู่เฮาแบกหลังหักเลยครับ ไปเกมต่อไปกันเลยครับ อีกแล้วครับผม เกิดฝั่งเสียเปรียบเหมือนเดิมเหมือนเคยครับ อืม ยังดีนะครับที่หมู่เฮาได้เล่นก่อนเนาะครับ แต่หมู่เฮาคือบ่แซ่เพราะว่า turn ต่อไปเพิ่นก็จะขุดต่อกันนะครับ ผมว่าบ่ผมกับหมู่เฮานี่แหละบ่น่าจะรอดนะครับ มับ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 เรียบร้อยครับผมเคิกทางละ ตัวนี้ขุดต่อบ่ เอ้า เลือกที่จะแซ่ครับผม ถ้าเป็นแบบนี้หมู่เฮาก็สามารถบินขึ้นมาได้แล้วเด้นี่ เพราะว่าถ้าเพิ่นแซ่หมู่เฮาผมก็ซอยได้เนาะ เอ้า เพิ่นเลือกที่จะแซ่ผมครับ หมู่เฮาจะบินไปรอขุดบ่ เพราะว่าผมน่าจะได้ turn เบิ้ลในน้ำแข็ง น่าจะได้เล่นก่อนอ่าเลดี้โกนะครับ แต่หมู่เฮาบินขึ้นมาจากหลุมซื่อๆครับบ่ได้หวังที่จะไปขุดเนาะ ถ้าบินขึ้นมาแบบนี้ก็ถืกขุดลงไปเหมือนเดิมครับผม มับมับมับอืม ยังดีนะครับเพิ่นขุดบ่ถูกเนาะ แต่ turn ต่อไปเป็น turn ของเลดี้โกครับเฮาต้องแซ่ซอยหมู่ครับผมบ่ซั้นตาย อืม รับอย่างเดียวเลยเฮาบ่ได้ลุกเลย แต่เป็นแบบนี้บ่ดีครับผม หวังว่า turn ต่อไปหมู่เฮาจะบินไปขุดตัวหลังนะครับ บ่ได้นี่ว่า เพราะว่าเพิ่งบินขึ้นมาเนาะ น่าจะติด cooldown อยู่ หมู่เฮาจะตั้งป้อมบ่ เพราะว่าน่าจะครบแล้วนะครับ turn นี้ต้องแซ่แล้วล่ะครับ ถ้าจะเล่น turn เบิ้ลจั่งซี้ turn ต่อไปนี่เขาเล่น turn เบิ้ลคือกัน อ้าว เล่น turn เบิ้ลพร้อมครับ ผมก็เบิดปัญญาจะซอยแล้วล่ะ เพราะว่าน้ำแข็งผมก็ cooldown อยู่ เฮ็ดจั่งใดดีล่ะเฮาบาดนี้ <laughs> ตั้งป้อมนี่ล่ะเฮาครับ หมู่เฮาน่าจะบ่รอดแล้วล่ะ จองตั๋วไว้ท่าโลด เบิ่งจากลักษณะแล้วหมู่เฮาก็น่าจะบ่แม่นสายขุดนะครับ แล้วก็บ่คิดว่าฝั่งตรงข้ามจะขุดเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เลยยืนบวก damage เลย เขาก็ขุดอยู่จำๆเนาะครับ เพิ่นก็บ่ใส่ตั้งป้อมหรือว่าห้ามขุดแม้แต่น้อยเลยครับผม หมู่เฮานี่ใจใหญ่ของแท้เลยครับ turn ต่อไปก็เป็น turn ของ Lady Go นะครับ เบิ่งจากลักษณะแล้วหมู่เฮาก็มีวิญญาณออกจากร่างแล้วครับนิดนึง เรียบร้อยครับผม บอกยมพบาลได้นะครับ ว่าจักหน่อยผมจะตามไปบ่โดนครับผมประมาณหนึ่งนาทีนี่แหละมับมับมับ มับมับมับ มับมับมับเรียบร้อยครับผม เอาจังได๋ดีละเฮาบาดนี้คานลงหลุมไปนำหมู่เลยบ่ <laughs> สู้ต่อครับผม ถ้ายิงบวกสองไปจะได้ยิงเทิร์นเบิร์นบ่ฮึเพราะว่าฝั่งนั้นเพิ่นก็ใส่เทิร์นเปลืองทั้งสองคนเลยเนาะ แต่ผมก็ตั้งป้อมบ่แน่คือกันครับ บางทีก็น่าจะได้ยิงก่อน Ready Go อยู่เนาะ หมู่เฮายังเก็บวิญญาณอยู่นะครับ แสดงว่าเพิ่นยังบ่ยอมแพ้นะครับ แต่บ่รู้ว่าผมสิเอาหยังไปสู้เพิ่นทั้งสองคนนี่ ถึงเกราะจะเหลือสองชิ้นนะครับ แต่บ่น่าจะยืนรับ damage ไหวครับผม เบิ่งจากสัตว์เลี้ยงตอดแล้วมีแต่พันเอ็ดขึ้นนะครับ บัมสี่พันสามครับผม ไปครับ ใส่เกราะแล้วก็ยัดตัวหน้าไปเลย เบิ่งแล้วก็น่าจะยิงบ่เข้านะครับตัวหน้า เพราะว่าเพิ่นเล่นปืนถังเนาะครับ เกราะหลายครับผม แต่ก็จำเป็นต้องเล่นเนาะครับ เพราะว่าตัวหลังเพิ่นใส่เกราะ เกราะน่าจะหลายกว่าตัวหน้าอีก บ่มีกูรูตีหนักจักเม็ดเลยครับผม <laughs> ยิงพันสามนะครับ เพิ่มเลือดสามพันซ้ำตาที่แล้วผม damage เสียฟรีเลยครับเมื่อกี้นี้ ไปครับ ยัดให้สุด เพิ่มเลือดแล้วยัดตัวหน้าไปเรื่อยๆแล้วครับผม เทิร์นต่อไปผมก็คิดว่าบ่น่าจะรอดแล้วล่ะ เพราะว่าเพิ่นได้ power แล้ว อืม มาเด้อขวัญเอ้ย critical มาแล้วครับ จนได้เอิ้นขวัญเอานะครับ เบิ่งเอาโลด critical นี่ เบิ่งแล้วผมบ่น่าตายนะครับ เพราะว่าเป็นอาวุธปืนถังเนาะ ถ้าเป็นอาวุธอื่นก็บ่แน่ครับ ปืนถัง damage บ่ค่อยหลายนะครับ เพราะว่าจะไปบวกที่เกราะ ต่อไปตัวหลังก็น่าจะเล่นเทิร์นเบิลแล้วก็ยัดผมตายแล้วนะเนาะครับ เกมนี้ถ้าหมู่เฮาอยู่ก็น่าจะพอได้สู้อยู่เนาะครับ เพราะว่าหมู่เฮาก็ damage หลายครับผม คลิปนี้ก็บ่รู้ว่าจะได้ลงยามใดนะครับกะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆครับผม ขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่เนาะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังพ้อกันใหม่ปีหน้าครับ